สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ส่วนชั่วโมงที่แล้วครูได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ รูปแบบของการออกกำลังกายในหัวข้อที่หนึ่งอยู่ในหน้าที่ หกสิบสี่ และ หกสิบห้า นะครับ ส่วนชั่วโมงที่แล้วนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครูจะมาพูดหัวข้อที่สอง ที่สาม และที่สี่นะครับ หัวข้อที่สองก็จะเป็นหลักในการเลือกออกกำลังกายนะครับ อยู่หน้า หกสิบหก หัวข้อที่สาม การออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะอยู่ในหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนหัวข้อที่สี่ ประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เรื่องนี้ครูไม่ให้นักเรียนปฏิบัตินะครับ ครูจะอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับนะ ส่วนงานจะทำชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้ยังไม่มีงานนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ หน้า หกสิบหก หลักหลักในการเลือกออกกำลังกายนะครับ หลักในการเลือกออกกำลังกายจะมีอยู่สี่ข้อนะครับ เลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยและความถนัดของตนเองนะครับ เรื่องนี้ครูอาจจะได้พูดไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วครูขอกลับมาทบทวนนะครับ สอง ไม่ออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากเสี่ยงให้เกิดอันตรายนะครับครูทบทวนให้นะครับ สาม ควรเลือกออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ที่มีความถนัดหรือชำนาญนะครับ อันไหนเราไม่ชำนาญเราไม่ต้องใช้นะครับ สี่ ออกกำลังกายในขณะที่ตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถ้าเราร่างกายแข็งแรงเราก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ หากเราไม่สบายก็ไม่ต้องไปออกกำลังกายนะครับ พักผ่อนกินยานอนนะครับ นี่คือครูทบทวนให้นะครับ เริ่มเลยครับ หัวข้อที่สาม การออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะเป็นการนำเพลงมาประกอบท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับ ทำให้เกิดความสนุก หากปฏิบัติได้พร้อมเพรียงกัน จะทำให้เกิดความสวยงามนะครับ จึงต้องต้องทำความเข้าใจและรู้จักจังหวะก่อน เพื่อให้เคลื่อนไหวไปตามจังหวะที่ถูกต้องนะครับ เช่นข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับ การฝึก การเรียนรู้จังหวะนะครับเขาบอกว่าข้อหนึ่ง ฝึกปรบมือและ ตบเข่าตามจังหวะนะครับจะมีเครื่องหมายบวกลบ บวกบวกลบ บวกลบบวกบวกลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือหมายเหตุก็คือบวกนี้เครื่องหมายบวก หมายถึงให้ปรบมือ เครื่องหมายลบหมายถึงให้ปบเข่า นะครับ ตัวอย่างในภาพก็จะเป็นบวกก็คือปรบมือลบก็คือปบเข่าบวกก็คือปรบมือลบก็คือปบอ่าปบ ปบเข่า นะครับอย่างนี้นะครับเราต้องเรียนรู้จังหวะก่อนเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ต่อไป หน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด หัวข้อที่สี่ครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อประโยชน์ของการออกกำลังกาย ด้วยกิจกรรมแบบเข้าจังหวะจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะครับต้องเรียนดูตามข้อหนึ่งสนุกสนานเพลิดเพลิน จิตใจแจ่มใส สอง ได้เคลื่อนไหวร่างกายแข็งแรง สาม สร้างเสริมบุคลิกภาพ ให้สง่างาม สี่ สร้างความรักสามัคคีในกลุ่มเพื่อน ห้า ฝึกความเป็นระเบียบวินัย ในตนเองนะครับนี่คือประโยชน์ของการออกกำลังกาย นะครับนักเรียน